ต้มยำกุ้งน้ำข้นข้นๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทิชาวันเทสไพเยอรมันมัน วันนี้มาแบบมีเอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งน้ำข้นกันค่ะ ทำเป็นอาหารเที่ยงนะคะ ตอนนี้ที่นี่เที่ยงนะคะ ที่ไทยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ6 โมงเย็นเนาะ จะทำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ให้พ่อปู่แม่ย่ากินนะคะ จะทำต้มยำนะคะ ก็ต้องมีเครื่องต้มยำนะคะ ประกอบไปด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีหัวหอมนะคะ อันนี้ใบมะกรูดที่เอามาจากประเทศไทยยังเหลือเยอะอยู่นะคะ เหลือครึ่งถุงนะคะ คิดถูกแล้วที่เอาใบมะกรูดมาด้วยนะคะ ก็ นี่จะกุ้ง ใช้เป็นกุ้งลายเสือนะคะ วันนี้เราทำประมาณ1หม้อเล็กนะคะ กุ้งก็ประมาณ10ตัว แล้วก็มีเห็ดนะคะ ใช้เป็นเห็ดออรินจิขาวนะคะ ไม่มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็ไม่มีเห็ดฟางนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้แทน ขั้นตอนแรก ใส่น้ำเปล่าไปประมาณ500 ml นะคะ ครึ่งลิตร 4 หรือ 500 ml ก็ได้จ้ะ ใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ เครื่องต้มยำจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ให้หมดนะคะ ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ นิดน้อยนะคะ ประมาณ1/4ช้อนจ้ะ ใส่เข้าไป ตามด้วยพริกเผานะคะ2ช้อน 2ช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่พริกนะคะ เราจะใช้พริกขี้หนูสวนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะ ก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เราจะใส่กุ้งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่ากุ้งของเรามันจะสุกเร็วมาก ตามด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณ2ช้อนครึ่งนะคะ น้ำปลาแท้ ตอนนี้ใช้ของเมกาเชฟอยู่นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยมาก นัวมากค่ะ เหมือนทิพรสสมัยก่อนบ้านเราเนาะ แต่ก่อนนี้ทิพรสนี่อร่อยมาก นัวมาก เป็นน้ำปลาชั้นดีตอนสมัยเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่นมข้นจืดนะคะ เราใช้ของคาร์เนชั่นนะคะ อยากจะนำเสนออันนี้มากเลยค่ะ ที่เปิดกระป๋องเนาะ มันดีมากแม่ แต่ใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นี่นะคะ เวลาเราจะเปิด กางออกนี้ค่ะ พอกางเสร็จปุ๊บ ก็งับเข้านะคะ แล้วเราก็หมุนค่ะ มาเสียเวลาหย่อนเปิดนมนี่แหละ หม้อกระเดือดแล้วจ้ะ ใส่ไม่ค่อยเป็นปานใด แต่มันดีมากค่ะทุกคน มันใช้ง่ายมาก เหมาะสำหรับกระป๋องแบบนี้เนาะ แล้วก็ปลากระป๋องที่มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ปลากระป๋องที่มันไม่มีฝาสลักดึงขึ้นมา เดี๋ยวเบิ่งทดสอบ นี่ ง่ายมากจ้ะ ต้มยำกุ้งน้ำข้น ข้นๆเลยจ้า ซิมรสชาติมันก่อนว่าแซ่บบ่ เข้มข้นยัง เดี๋ยวใส่น้ำมะนาวเข้าไปก็แซ่บแล้วจ้ะ ปิดเตาเลยเลยจ้ะ เพราะว่ากุ้งเราสุกแล้ว ที่นี่ใส่น้ำมะนาวเข้าไปจ้ะ นี่เข้าไปเลย ใส่จักหน่วยหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็ชิมรสชาติเบิ่ง แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากๆก็ใส่ไปเยอะเลย เดี๋ยวชิมอีกรอบนึงก่อนนะคะ ว่าได้ที่หรือยัง แซ่บแล้วจ้ะ พอละ ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ อย่าลืมใส่ ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีไปเรื่อยนะคะ เพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทาน ยั่วๆนะคะ